เข้าดันสะโพกไปทางด้านหน้ายืดอกแอนหลัง หายใจออกก้มลงพับลำตัวมือจับข้อเท้า หายใจเข้ามือวางไว้ข้างเท้าจำเท้าไปเป็นแพลง หายใจออกจตุลังกาลงมา หายใจเข้า upward หายใจออก downward หายใจเข้าจำเท้ามาข้างหน้า เอามือจับข้อเท้าก้มลงพับลำตัว หายใจเข้าวาดแขนขึ้นยืดอกแอนหลัง หายใจออกก้มลงพับลำตัวมือจับข้อเท้า หายใจเข้ามือวางไปข้างเท้าจำเท้าไปเป็นแพลง จตุลังกาลงมา upward downward หายใจเข้าจำเท้ามาข้างหน้า ก้มลงพับลำตัว หายใจเข้าวาดแขนขึ้นยืดอกแอนหลัง หายใจออกก้มลงพับลำตัวมือจับข้อเท้า หายใจเข้ามือวางไว้ข้างเท้าถอยขาขวาไปขาเดียว เข่าซ้ายเข่าขวาวาง พยายามถอยขาขวาไปด้านหลังเยอะๆ แล้วกดสะโพกให้ติดพื้น พยายามกดให้ได้มากที่สุด เข่าห้ามเลยปลายเท้า หายใจเข้าวาดแขนขึ้น หายใจออกยืดอกแอนหลัง หายใจเข้ามือวางไว้ข้างเท้า ถอยขาซ้ายคู่ขาขวาแพลง หายใจออกจตุลังกาลงมา หายใจเข้า upward หายใจออก downward หายใจเข้าจำเท้ามาข้างหน้า มือจับข้อเท้าก้มลงพับลำตัว หายใจเข้าวาดแขนขึ้นยืดอกแอนหลัง หายใจออกก้มลงพับลำตัว หายใจเข้ามือวางไว้ข้างเท้าถอยขาซ้าย เอาเข่าซ้ายวาง ถอยขาซ้ายไปยาวๆ พยายาม กดสะโพกลงให้ได้มากที่สุด หายใจเข้าวาดแขนขึ้น หายใจออกยืดอกแอนหลัง หายใจเข้ามือวางไว้ข้างเท้าถอยขาขวาคู่ขาซ้ายแพลง หายใจออกจตุลังกา หนีบศอกข้างลำตัวพี่อัน หายใจเข้าสไลด์ตัวขึ้น หายใจออก downward หายใจเข้าจำเท้ามา ก้มลงพับลำตัว หายใจเข้าวาดแขนขึ้นยืดอกแอนหลัง หายใจออกก้มลงพับลำตัว หายใจเข้ามือวางไว้ข้างเท้าถอยขาขวาไปไกลๆ วางเข่าขวาลง จากนั้นเอามือประสานกันที่หัวเข่าซ้าย สูดลมหายใจเข้าลึกๆ หายใจออกยืดอกแอนหลัง แขนตึงทั้งสองข้าง จากนั้นเอามือวางข้างเท้าถอยขาซ้ายคู่ขาขวาแพลง หายใจออกจตุลังกาหนีบศอกข้างลำตัว หายใจเข้า upward เปิดไหล่ไปทางด้านหลัง หายใจออก downward หายใจเข้าจำเท้ามา มือจับข้อเท้า หายใจเข้าวาดแขนขึ้น หายใจออกพับลำตัว หายใจเข้ามือวางไว้ข้างเท้าถอยขาซ้ายไปไกลๆวางเข่าซ้ายลง จากนั้นเอามือประสานกันที่เข่าขวา สูดลมหายใจเข้าลึกๆหายใจออกยืดอกแอนหลัง แขนตึงทั้งสองข้าง จากนั้นมือวางข้อเท้าถอยขาขวาคู่ขาซ้ายแพลง หายใจออกจตุรังก้าลงมา หายใจเข้า upward หายใจออก down หายใจเข้าจ้ำเท้า มือจับข้อเท้า หายใจเข้าวาดแขนขึ้นยืดอกแอนหลัง หายใจออกก้มลงพับลำตัว หายใจเข้ามือวางไว้ข้างเท้าถอยขาขวาไปไกลๆวางเข่าขวาลง จากนั้นประสานมือไว้ด้านหลัง บีบสะบักเข้าหากัน กดสะโพกลงอีก จากนั้นเราพยายามให้มือเราลงติดพื้นให้ได้มากที่สุดนะ สูดลมหายใจเข้าลึกๆหายใจออกยืดอกแอนหลัง จากนั้นมือวางข้อเท้าถอยขาซ้ายคู่ขาขวาแพลง หายใจออกจตุรังก้าลงมา หายใจเข้า upward หายใจออก downward หายใจเข้าจำเท้ามา ก้มลงพับลำตัว หายใจเข้าวาดแขนขึ้นยืดอกแอนหลัง หายใจออกก้มลงพับลำตัว หายใจเข้ามือวางไว้ข้างเท้าถอยขาซ้ายไปไกลๆ พยายามกดสะโพกลงให้ได้มากที่สุด จากนั้นบีบสะบักเข้าหากัน ประสานมือไว้ด้านหลัง หายใจเข้าลึกๆ หายใจออกแอนหลังลงไป พยายามให้มือติดพื้น จากนั้นมือวางข้อเท้าถอยขาขวาคู่ขาซ้ายแพลง หายใจออกจตุรังก้า หายใจเข้า upward หายใจออก downward สูดลมหายใจเข้าลึกๆ หายใจออกช้าๆ จากนั้นหายใจเข้าจ้ำเท้ามา มือจับข้อเท้า หายใจเข้าวาดแขนขึ้น หายใจออกพนมมือไว้กลางอก สูดลมหายใจเข้าลึกๆ หายใจออกช้าๆ สูดลมหายใจเข้าลึกๆ หายใจออกช้าๆ